สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระวัฒน์เผยวัคซีนโควิดฉบับพิสดารซิโนแวคซิโนฟาร์มเป็นทางผ่านวันที่สามกันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าวัคซีนโควิดฉบับพิสดารเพราะของมีไม่พอและของที่มีปัจจุบันด้อยลงเรื่อยๆหมอดื้อวัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มต่อจากนี้จะเป็นเพียงทางผ่านหรือขัดตาทับเท่านั้นแต่แม้มีวัคซีนอื่นๆเข้ามาพอและค่อยๆเลิกทางผ่านนี้แต่ตัวอื่นๆก็จะกลายเป็นทางผ่านในอนาคตอันใกล้ถ้าการระบาดคุมไม่ได้และมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ หนึ่ง ธรรมชาติของแต่ละยี่ห้อซิโนแวคภูมิคุ้มกันขึ้นช้าตกเร็วยี่ห้ออื่นแอสตราหรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นเร็วตกช้ากว่า สอง ซิโนแวคต้องสองเข็มจะเริ่มเห็นภูมิคุ้มกันที่หนึ่งเดือนหลังเข็มสองยี่ห้ออื่นจะเริ่มเห็นตั้งแต่สองอาทิตย์หลังเข็มหนึ่งและเต็มที่ตั้งแต่สองอาทิตย์หลังเข็มสอง สาม แต่แล้วซิโนแวคซิโนฟาร์มสู้สายพันธุ์อื่นนอกจากสายพันธุ์ดั้งเดิมได้ไม่ดีเริ่มตั้งแต่สายพันธุ์อังกฤษอัลฟาและจนถึงเดลต้าจะมีข้อจำกัดมากขึ้นทั้งการป้องกันการติดเชื้อแม้ว่าระดับภูมิยังสูงเช่นความสามารถในการยับยั้งไวรัสเกิน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ตามโดยเฉพาะถ้ายิ่งลดลงไปอีกการป้องกันอาการหนักและเสียชีวิตจะด้อยลงชัดเจน สี่ ทั้งนี้วัคซีนอื่น แอสตราและ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นอยู่กับระดับภูมิคุ้มกันโดยถ้ายังสูงอยู่ยังพอยันเดลต้าได้แต่ก็ไม่ดีเท่าอัลฟาและเมื่อภูมิลดลงก็กระตุ้นด้วยยี่ห้อเดิมยกเว้นแอสตราสองเข็มถ้ากระตุ้นด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ น่าจะได้มูลค่าเพิ่มดีกว่า ห้า ทำให้ต้องมีการควบรวมหลายยี่ห้อเข้าด้วยกันกับซิโนแวคซิโนฟาร์มทั้งนี้เพื่อต้องให้ได้กำไรสองต่อกำไรต่อที่หนึ่งก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันที่ตกไปแล้วสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทันการกำไรต่อที่สองก็คือทำให้ภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนั้นสามารถต่อต้านเดลต้าหรือสายพันธุ์อื่นได้แต่ต้องติดตามว่าอยู่ได้นานเพียงใด หก ข้อมูลในประเทศไทยซิโนแวคสองเข็มตามด้วยแอสตราไม่ว่าฉีดเข้ากล้ามหรือฉีดเข้าชั้นผิวหนังจะได้ตรงตามเป้าในข้อห้า เจ็ด วัคซีนซิโนแวคซิโนฟาร์มต่อจากนี้จะเป็นเพียงทางผ่านให้วัคซีนอื่นๆเข้ามาควบทำให้มีกำไรเพิ่มและป้องกันโรคเท่านั้นจะเป็นตัวโดดๆไม่ได้และจะซ้ำเป็นเข็มสามก็ไม่ดีข้อสำคัญทางผ่านก็ต้องฉีดเต็มสองเข็มก่อนฉีดด้วยเข็มเดียวและต่ออย่างอื่นไม่ได้กำไรเท่าไหร่ แปด ตราบใดที่โควิดยังเก่งกาจสามารถกลายพันธุ์ได้เก่งมากเอื้อประโยชน์ให้ตนเองแม้ชื่อสายพันธุ์เดิมยังมีสายพันธุ์ย่อยๆการกดดันโควิดต้องเข้ม เก้า การกดดันที่สำคัญคือการคัดกรองว่าติดหรือไม่ด้วยการตรวจที่เข้าถึงได้ทุกคนและแยกตัวทันทีเพื่อไม่ให้มีการระบาดต่อเนื่องและหน่วงการระบาดได้เป็นพักๆร่วมกับวินัยและทำให้จำนวนผู้ป่วยอาการหนักชะลอตัวทำให้รักษาได้เร็วที่สุดและกดหัวให้ไวรัสนิ่งที่สุด สิบ วัคซีนภาคพิสดารต้องครอบจักรวาลเล็งทั้งสายพันธุ์ที่มีปัจจุบันและอนาคตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ